ในส่วนของการที่จะกระตุ้นอนุรักษ์เอกสารตัวเขียนกันบ้างนะคะ ซึ่งสถาบันทักษิณคดีศึกษามหาวิทยาลัยทักษิณค่ะ ก็ได้มีการจัดการสัมมนาวิชาการกระตุ้นการอนุรักษ์มรดกภูมิปัญญาด้านเอกสารตัวเขียนไทยค่ะ สถาบันทักษิณคดีศึกษามหาวิทยาลัยทักษิณได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดการสัมมนาวิชาการและนำเสนอบทความทางวิชาการระดับชาติในหัวข้อสถานภาพความรู้เอกสารตัวเขียนกับมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์และวิทยาศาสตร์ในสังคมไทยโดยมีรองศาสตราจารย์ไพบูลย์ดวงจันทร์รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยทักษิณสงขลาเป็นประธานในพิธีและได้กล่าวต้อนรับโดยรองศาสตราจารย์ดรสืบพงษ์ธรรมชาติผู้อำนวยการสถาบันทักษิณคดีศึกษาได้จัดขึ้นที่ห้องประชุมบ้านซูซูกิสถาบันทักษิณคดีศึกษามหาวิทยาลัยทักษิณอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลาค่ะ
เพื่อฟื้นฟูคุณค่าและมูลค่าของเอกสารตัวเขียนไทยทั้งในและต่างประเทศ โดยการแสวงหาแนวทางการอนุรักษ์และเผยแพร่ความรู้จากเอกสารตัวเขียน นำเสนอแนวทางการใช้ประโยชน์หรือการสร้างสรรค์นวัตกรรมจากเอกสารตัวเขียน ซึ่งจะต้องถอดเนื้อหาในศาสตร์ต่างๆที่เป็นภูมิปัญญาไทยออกมา เพื่อการรื้อฟื้นและสานต่อให้เป็นมรดกอันล้ำค่าต่อไป ภายในงานมีการจัดกิจกรรมปาฐกถาหัวข้อเอกสารตัวเขียน สมบัติวัฒนธรรมล้ำค่าของชาติ การอภิปรายในเรื่องต่างๆ รวมถึงการบรรยายพิเศษและนำเสนอบทความจากวิทยากรที่เชี่ยวชาญด้านอักษรโบราณในประเทศไทย และอักษรวิถีไทยโบราณ ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ โดยร่วมพูดคุยสัมมนาในห้องประชุม และผ่านระบบออนไลน์ตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ